ขึ้นไหนก็ได้ใช่ไหม ได้ครับ
สองนาทีครับนาย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พี่จะเอาปืนไปไปไหนอะพี่ ฮะ เอามาทำไมอะ พอจะตอบได้ปะครับ
รับงานมาเท่าไหร่พี่
บอกแล้วเข้าใจกันพี่
ครับก็เบื้องต้นนะครับตั้งแต่วันที่สามสิบตอนค่ำๆนะครับ ก็ตำรวจสายตรวจของสภ.หนองเสือระหว่างออกตรวจก็พบเห็น คนสองคน อีกคนยืนอยู่อีกคนก็อยู่ที่มอเตอร์ไซค์นะครับมาอยู่ในจุดผิดที่ผิดทางก็จะหยุดสอบถามปรากฏว่าเขาก็มีพิรุธรถมอเตอร์ไซค์ก็หลบหนี ส่วนคนที่ยืนอยู่ก็วิ่งหลบหนีแล้วตำรวจสายตรวจก็วิ่งไล่ จับตัวเขาจนได้แล้วก็ค้นได้อาวุธปืนพร้อม อาวุธปืน สิบเอ็ดมมพร้อมกับกระสุนปืนอีกสองแม็กนะครับ แล้วก็มาเอามาตรวจดูมาดูรายละเอียด ก็เป็นที่น่าสงสัยว่าปืนมีการขูดลบเลขทะเบียน ในโทรศัพท์มือถือมีข้อข้อมูลข้อความบางอย่างที่ น่าจะเป็นการ ลักษณะของการรับงานของมือปืนรับจ้างก็มาสืบสวนขยายผลกันเป็นที่มาวันนี้ว่าทาง จังหวัดปทุมธานีแล้วก็ทางภาคหนึ่งก็ลงมาช่วยกันสืบสวนขยายผลให้ไปถึง
ผู้จ้างวาน
ทั้งกระบวนการให้หมดนะ
อืม เคสนี้มีการรับงานมาเอ่อใช้เงินเท่าไหร่ครับในการว่าจ้างมาแล้วก็เอ่อใครเป็นผู้ว่าจ้างนี้เราพอรู้ไหมครับ
ลึกๆมากๆเนี่ยขอยังไม่ไม่ไม่ให้ข้อมูลนะเอาไว้ให้เราตรวจสอบกันอย่างแน่ชัดก่อนมันก็เป็นข้อมูลที่ เอ่อจะจะเปิดก็พอได้อยู่แต่ว่าผมว่าเอาไว้นะเป็นการข้อมูลการสืบสวนสอบสวนให้ให้ตำรวจทำงานก่อน
จากการสอบถามผู้ต้องหาเนี่ยเขารับสารภาพว่ายังไงบ้างครับพี่
แล้วก็รับ จะบอกว่ารับจะบอกปฏิเสธจะบอกก็กึ่ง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 รับกึ่งภาคเศษแต่ว่า ก็ลักษณะของการรับงานมา มามามายิงคนนะครับที่เขตพื้นที่นี้จริงๆนะครับก็ วันที่ถูกจับกุมก็ น่าเชื่อว่ามามารอให้ ตัวชี้เป้าชี้ว่าเป็นใครออกจากไหนอะไรยังไงก็อาจจะทำงานลงมือวันนั้นก็ได้นะครับ
เห็นบอกว่ามาสองคนแล้วจับได้คนเดียว
อืม
ครับก็อีกคน เบียดมอเตอร์ไซค์หนีไปได้ทัน
เราพอรู้ตัวไหมครับอีกคน
ในที่สุดก็ต้องรู้อยู่แล้ว
ตอนนี้รู้แล้วนะครับ
ยังในที่สุดก็รู้อยู่แล้วล่ะครับการข้อมูลการสืบสวนตำรวจ
ครับ ครับ
ดำเนินการอยู่ครับ
ช่วงช่วงนี้เป็นช่วงเลือกตั้งสส เอ่อมีความเชื่อมโยงไปในพื้นที่จังหวัดปทุมไหมครับว่าเพราะว่าพื้นที่ปทุมเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อมีการแข่งขันกันมากในเรื่องของสมาชิกผู้แทนราษฎร
ข้อมูลเบื้องต้นมันก็เกี่ยวกับการเมือง
การเมืองใหญ่
แต่จะไปถึงการเมืองระดับชาติที่มีการเลือกตั้งกันหรือไม่ก็ต้อง พิสูจน์ทราบกันต่อไปเป็นเรื่องที่ตำรวจต้องสืบสวนขยายผลไปครับ
มีแหล่งข่าวบอกว่าเอ่อที่จะมายิงเนี่ยเป็นหัวคะแนนของอดีตสสเก่าใช่ไหมครับ
เออ มันก็เป็นแหล่งข่าวตำรวจก็ต้องพิสูจน์ทราบอีกทีนึงนะครับคือ
ครับ
เนื่องจากเป้าหมายที่มายิงน่ะเป็นเป็นนักการเมืองท้องถิ่น นักการเมืองท้องถิ่นก็คืออะไรมันก็คือเชื่อมโยงกับนักการเมืองระดับ
สุระดับจังหวัด
จังหวัดระดับชาติอยู่แล้วนะครับมันก็มันก็เชื่อมกันได้โดยโดยบุคคล
ชาติอืม
เอ่ออยู่แล้วแต่ การกระทำผิดครั้งนี้มันจะเชื่อมหรือไม่มันก็ต้องมันก็ต้องสืบสวนให้มันมีความเชื่อมโยงพยานหลักฐานนะครับเราพูดเลยไม่ได้ครับ
ครับแล้วเจ้าตัวเขาบอกไหมครับว่าตอนนี้มีการโอนจ่ายหรือว่าอะไรมาเท่าไหร่แล้วครับ
นี่ครับก็มีรับเงินมาแล้วบ้างบางส่วน
อืม
จากการตรวจสอบประวัติมีคดีอาชญากรรมไหมครับ
ไม่มีกันแค่ นักเลง หัวไม้ท้องถิ่น ติดยาเสพติดในท้องถิ่น
ประวัติอาชญากรรมไม่มีฮะ
ไม่มีครับ
เบื้องต้นเราเราแจ้งข้อข้อกล่าวหาอะไรบ้างฮะอันนี้
ก็ หลักก็คือเรื่องอาวุธปืนพกพาอาวุธปืนก่อนเป็นหลักนะครับส่วนที่เหลือก็ สืบสวนสอบสวนจะต้องช่วยกันในการ หาข้อมูลพยานหลักฐานที่จะแจ้งข้อหาในเรื่อง เอ่อ พยายามฆ่าเรื่องการเตรียมการต่างๆเนี่ยมันถึงมากน้อยแค่ไหนเป็นไรก็ต้องวิเคราะห์พิจารณา พยานหลักฐานในคดีอีกทีครับ
สรุปว่าในเบื้องต้นเนี่ยแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องมีอาวุธปืนก่อน
เรื่องอาวุธปืนเป็นหลักครับ
ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยอยู่ระหว่าง
อยู่ระหว่างอยู่ระหว่างดำเนินการครับเดี๋ยวภาคก็ลงมาช่วยเสริมตรงนี้ครับมันเป็นเรื่องที่เอ่อ เป็นเป็นระบบเครือข่ายที่เราจะต้องเอ่อขยายผลไปครับ
โอเคครับ